ส่วนเรื่องของวัคซีนนะคะ ช่วงหลังๆมานี่ก็จะได้ยินข่าวความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีน บางประเทศก็เริ่มมีการนำไปแจกจ่ายเริ่มฉีดแล้วในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เขาก็จะมีการจัดลำดับกลุ่มที่มีความจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนก่อน ส่วนในบ้านเรานะคะ ความคืบหน้าก็คือของเราเนี่ยมีการจับจองวัคซีนจากบริษัท แอสตราเซเนกา แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีการพัฒนาวัคซีนในส่วนของประเทศไทยเองด้วยนะคะ ซึ่งเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังรอความคืบหน้ากันอยู่ แต่ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราจะมีการพัฒนาวัคซีนเพิ่มเติม เป็นความร่วมมือกันของทีมที่เรียกว่าทีมไทยแลนด์นะคะ มีหลายหน่วยงานมาร่วมมือกัน กระทรวงสาธารณสุขโดยองค์การเภสัชกรรมค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงนามกับทางภาคเอกชนนะคะ แล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผนึกกำลังกันเป็นทีมไทยแลนด์ เขาบอกว่าจะเอาใบพืชนะ แต่ดิฉันก็ยังหาอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะพืชชนิดนี้เป็นประเภทไหนอย่างไร เขาจะเอาใบพืชนี่แหละนะคะ มาพัฒนาเป็นวัคซีน ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ไปร่วมลงนามด้วยเหมือนกัน แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังจากลงนามในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ พร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายแพทย์เกียรติภูมิวงวงรจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็นายแพทย์วิทูรด่านวิบูลย์ค่ะ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม โดยมีการระบุนะคะว่าการระบาดของโควิดเนี่ยเป็นวิกฤตที่ส่งผลกระทบทุกมิติเลย ทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจความปลอดภัยด้านสุขภาพ รัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีมาตรการป้องกันควบคุมที่รัดกุมในระดับสูงสุด ทำให้ประเทศไทยก็ถือว่าภาพรวมสามารถที่จะคุมโควิด สิบเก้า ได้ดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปก็คือเรื่องของการจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานเนี่ยมาฉีดให้กับคนไทย ตอนนี้ก็ได้จองซื้อวัคซีนจากบริษัท แอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส สำหรับคนไทยกลุ่มแรก สิบสาม ล้านคน แล้วก็ยังได้มีการสนับสนุน วางแผนจะมีการจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นด้วยนะคะ ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการวิจัยแล้วก็การพัฒนาวัคซีนของประเทศไทยเองนะคะ ก็เลยผนึกกำลังกันเป็นทีมไทยแลนด์ เป็นความหวัง เป็นความภาคภูมิใจ เป็นขีดความสามารถใหม่ของประเทศไทยที่จะผลิตวัคซีนได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ จะเป็นการลดการพึ่งพาต่างชาติ กระทรวงสาธารณสุขก็เลยให้การสนับสนุนอย่างเต็มเต็มที่ค่ะ ผ่านสถาบันวัคซีนแห่งชาติ องค์การเภสัชกรรม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้โครงการวัคซีนเพื่อคนไทยสำเร็จลุล่วงนะคะ ทีมไทยแลนด์ประกอบไปด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย องค์การเภสัชกรรม บริษัทใบยา ไฟโตฟาร์มจำกัด บริษัทคินเจนไบโอเทคจำกัด ร่วมมือกันค้นคว้าวิจัยพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากใบพืชได้สำเร็จเป็นครั้งแรก และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คนไทยสามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมค่ะ ทางนายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ ทางผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเนี่ยบอกว่าจากการลงนามในครั้งนี้นะคะ ก็ทางองค์การเภสัชกรรมเล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้รับวัคซีนอย่างเร็วที่สุด เป็นการผลิตวัคซีนโดยคนไทยเพื่อคนไทยสำหรับครั้งนี้นะคะ เรียกว่าคนไทยเพื่อคนไทยอย่างแท้จริง แล้วก็ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของแต่ละหน่วยงาน ก็มีการจับมือร่วมกันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่หลายบริษัทเลยนะคะทำวัคซีนให้บริสุทธิ์ แล้วก็องค์การเภสัชกรรมจะทำหน้าที่ตั้งตำรับแล้วก็บรรจุวัคซีนสำเร็จรูปสำหรับการทดสอบทางคลินิกเฟสหนึ่ง เฟสสอง ในมนุษย์ด้วยค่ะ